สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นิยม ชมทุ่งครับไม่ได้ชมทุ่งแล้วเนี่ย ขับรถผ่านทุ่งนา วันนี้จะเข้าทำงานในกรุงเทพมหานครครับนี่ ตอนนี้กำลังวิ่งผ่านจังหวัดนนทบุรีปากเกร็ด แล้วก็จะเข้าบางบัวทอง ลัดเลาะไปเรื่อยๆครับเข้าถนนราชพฤกษ์ นี่ขึ้นสะพานข้ามไปก่อนเดี๋ยวจะเลี้ยวไปทางถนนราชพฤกษ์ครับพี่น้องครับ ผ่านทุ่งนา ผ่านหมู่บ้าน ลัดเลาะไปเรื่อยพี่น้องครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ ทางกำลังเร่งรีบไปทำงานเด็กก็จะไปโรงเรียน คนทั่วไปก็จะรีบไปทำงานทำธุระปะปัง ผ่านสนามฟุตบอล สนามแบดมินตัน ก็จะทะลุถนนสามสี่ห้า จะตัดเข้าราชพฤกษ์ยิงยาวเข้ากรุงเทพไปแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็วิ่งอยู่ถนนสามสี่ห้าจังหวัดนนทบุรีครับตรงไปก็จะไปรังสิตเข้าปทุม แต่เราก็จะวนขึ้น ซ้ายไปนี่ครับนี่ ตอนเช้าแดดกำลัง ดีเลยครับนี่ วนซ้ายไปรัตนาธิเบศร์แล้วก็วิ่งราชพฤกษ์ ถนนกรุงเทพนี่สุดยอดครับเมืองไทยครับ เมืองไทยคือกรุงเทพ นี่ ถ้ามาแรกๆนี่งงหลงเลยครับวนซ้ายวนขวาไปไหนมั่งก็ไม่รู้ ยาวครับวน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  แดดก็ส่องมาแต่เช้าเลยโชคดีวันนี้ฝนไม่ตกครับพี่น้องครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดคงโชคไม่ดีก็ต้องการฝนจะได้เข้าฤดูทำนาแล้ว ท้องฟ้าสีสวยงาม วันนี้เราจะเข้าเมืองครับเอางานไปส่ง แล้วก็เลยเข้าบริษัทไปทำงานด้วย ไปรับงาน นี่ครับ นนทบุรีราชพฤกษ์ครับพี่น้องครับนี่ทางมาได้ประมาณสามสิบหลักได้ออกจากบ้านไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ สี่สิบสองหลักหรือสิบสี่กิโลเองนะครับ ตอนนี้เราจะ หาซื้อกับข้าวหรือซื้อข้าวเตี๋ยวไปกิน เดี๋ยวเราจะเลยไปส่งงานหมดงานที่ทำที่บ้านไปส่งงานเราก็จะเข้า บริษัทกินข้าวเตี๋ยวแล้วก็จะทำงานต่อพี่น้องครับตอนนี้หาซื้อ มีกับข้าวก่อน ข้างทางนี่ครับสะดวกสบายง่ายดี เราข้าวเตี๋ยวหรืออะไรดี เราเปลี่ยนใจครับเปลี่ยนเป็นข้าวเตี๋ยวดีกว่าข้าวเตี๋ยวเย็นตาโฟดีกว่านี่ข้างทาง
ตายแล้ว ไปขาแซวยังปะ
สะดวกสบายดี
เอาเมื่อย
ตอนนี้ก็อยู่ถนนราชพฤกษ์ อีกสิบกว่าหลักก็ถึงที่ทำงาน ซื้อข้าวเตี๋ยวก่อนครับพี่น้องครับ ตอนเช้าแดดก็อาจจะ ดีหน่อยครับแดดดีมากเลยตอนนี้ ต่างคนก็ต่างเร่งรีบกัน แต่ก็ต้องซื้ออะไรไปกินก่อน จะมุ่งหน้าเข้าข้างใน เดี๋ยวไปเจอที่ทำงานแล้วพี่น้องครับ เนี่ยรถก็จะหนาแน่นมากครับวุ่นวายมากตอนนี้โอ้โห โอ้ย นี่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกตัวนี้ อืม ตาย พอกันเลย นี่ใหญ่กว่าอีกเอาหลังจากที่เราไปส่งงานมาแล้ว ก็เดินเข้าบริษัท ชาติล่านี่ครับเนี่ย ว้าว แปดโมงจะครึ่งแล้ว เรียบร้อยนี่
เอก เราก็เดิน ต้องมีบทบาทต้องมีพูดด้วยดิ
นี่ข้าวฟรีผู้จัดการนำมาให้ครับพี่น้องครับ หงทิพย์ ข้าวก็หมด บรรยากาศในที่ทำงานมาถึงแล้วครับนี่อ๋อคุณหนองตวนยืนโกโม่อยู่นะไม่ใช่ บรรยากาศโดยรวมที่ทำงานครับวันนี้ ถ่ายได้นิดหน่อยเพราะเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตนี่พอแค่นี้ข้าวเตี๋ยว เย็นตาโฟเหมือนกันนี่ก็เส้นน้อยเย็นตาโฟ นี่จะเป็น เส้นใหญ่เย็นตาโฟ อาหารเช้ากินข้าวเตี๋ยวก่อนที่จะลงมือทำงานพี่น้อง ข้าวเตี๋ยวก่อน ข้าวเตี๋ยวเส้นใหญ่ เย็นตาโฟแม่ เส้นน้อยเย็นตาโฟเส้นใหญ่
มาเป็นเส้นโอ้เมียตัว
เส้นน้อย
เส้นน้อยๆโอ้เส้นมัน เส้นน้อย
เส้นน้อยก็ยังวะ
โอ้เอา
ตรงข้ามบอกว่าเส้นใหญ่
โอ้ตรงข้ามประเทศไง
ตรงข้ามกับเส้นใหญ่คืออะไร
อยู่บ้านเอิ้นเส้นเส้นเล็ก
นี่คนไทยอ่ะ
บู๊ด คนกรุงเทพนี่หว่า
เส้นเล็กเส้นน้อย
แต่ว่าคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพเส้นเล็กคนอยู่บ้านเอาเส้นน้อย
แกงเส้นร้อน
เก่งเส้นร้อน
ปกติกินเส้นร้อนนั่นบะหมี่เย็นตาโฟเส้นร้อน
ถ่ายรูปหน่อยพี่พงษ์รีบปิดเลย
นั่นไม่ได้หลอดรถหลอดไปนั่งอย่างนั้นงูเขียวโดดใส่รถ มันก็ออกจากรั้วมาแล้วคุณเนี่ยนึ่งก็ออกเออ
แล้วแล้วแล้วมาออกอีก เห็นรถเห็นงูกระโดดมาแล้วก็เลยซื้อ
นิสัยเด็กเหมือนเดิม
อืมคือน่ารักเลยเป็นคนที่นิสัยน่ารักเลย แต่มันแก่แล้วถ้าผมแบบอายุน้อยๆแล้วยี่สิบเป็นต้นจะน่ารักเลยนะ พวกเรานี่คงจะรุมจีบกันนะ
กดน่ากลัวเลยตอนนี้
ทำไมตอนตอนเล็กๆอ่ะ
บางอย่างเด็กทำมันน่ารักเลย เขาก็เสียไปทำเป็นยาอ่อนเลย
เออ มาฟังเลย
นี่หลังจากเราไปส่งงานมาแล้วก็รับงานตัวใหม่มาแล้วครับนี่ เป็นจี้ใหญ่ๆเลยครับนี่โอ้ ใหญ่มากนี่ก็ประมาณนี้นะครับในจี้นี่
มันชอบถ่ายมาตอนที่มันออกแล้วตลอดแหละก่อนเขาจะออกไม่เคย
จี้ใหญ่ครับพี่น้องครับ รับงานตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็จะ ทำงานของตัวเองแล้วครับนี่ นี่ สร้อยสังวานสวยๆนี่ครับหลากหลายสี เหมือนงานลิเกอินเดียไงก็ไม่รู้ แต่จะเป็นทอง สิบแปด เค สีเหลืองครับ แบบงาน ก็จะเป็นสีอย่างนี้เพราะในกระดาษจะสีสวยมาก ตัวจริงสีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ บรรยากาศ ที่ทำงานโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับนี่ บันคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากให้ดูบรรยากาศที่มาส่งงานครับที่มาทำงาน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งหน่อยนะครับพี่น้องครับ วันนี้อาจจะมาชมในเมืองไม่ได้ชมทุ่ง วันนี้พอแล้วครับ วิดีโอหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ